เจ็ดที่นั่งขับสี่น่าใช้ครับ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองแค่ หนึ่งร้อย บาท ลูกค้าต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้าน แล้วก็ขับฟรีอีก เก้าสิบ วัน ตัวรถรุ่นนี้โคตรคุ้มและโคตรน่าใช้นะครับสำหรับก่อนสิ้นปีนี้ สาม เดือนสุดท้ายใครที่กำลังมองหารถครอบครัวใช้งานอยู่แนะนำเป็นตัวขับสี่คันนี้อีกหนึ่งคันนะครับ สนใจก็สามารถติดต่อ add ไลน์หรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงได้เลย เน้นย้ำนะฮะว่าถ้าเกิดเครดิตดี ใช้เงินออกรถเพียงแค่ ศูนย์ บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเก้าเก้า นะครับ ตัวนี้คือจะเป็น Mitsubishi Pajero ครับ เป็นตัว All New ขับเคลื่อนสี่ล้อ สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ก็คือจะเป็นตัวท็อปสุด ถ้าเกิดอย่างเรานับในรถเลทปีเดียวกัน Pajero ถือว่ามีออปชันที่เยอะและดีที่สุดนะครับ การที่เราจะดูว่า Pajero เป็น All New Change หรือยังไม่ Change ดูยังไงเดี๋ยวจะมีวิธีการแนะนำให้ดูในคลิปนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับรถเป็นสีขาวเดิมจากโรงงาน มันแน่นอนอยู่แล้วว่ารับรับประกันโครงสร้าง รับประกันหลังการขายนะครับ โลโก้ด้านหน้าก็จะเป็นตัวโลโก้แก้ว ไฟหน้าก็จะเป็นตัว แอล อี ดี นะครับ ที่ล้างโคมไฟหน้ามีมาให้ แล้วก็ตัดหมอกคู่ล่างก็มีมาให้ครบนะฮะ ตัวเนี้ยมันจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าหน้ายานอวกาศนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอย่างเราถนัดเรียกหรือว่าเห็นตัวโฉมมันก็จะเป็นในลักษณะหน้าประมาณนี้ ซึ่งถ้าเกิดอย่างปัจจุบันเนี่ยสามารถไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ เพราะว่าอาจมีการทำแล้วก็บอกรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบถ้วนชัดเจนว่ามีอะไรบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเรามองตัวรูปลักษณ์ด้านนอกอย่างเดียวมันจะเห็นอย่างแตกต่างอยู่แล้วว่านี่คือ All New ตัวแรกและนี่คือ All New ตัวปัจจุบันนะครับ มาดูเครื่องยนต์กันนิดนึงครับ ขับสี่เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีข้อคลังหากันเยอะมากสำหรับรถยนต์ใช้แล้ว เพราะว่าหลายท่านอาจจะกลัวว่าเฟืองท้ายไม่ดี ระบบขับสี่ใช้ไม่ได้นะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยเรารับประกันเลยว่าถึงจะเป็นตัวรถในประเภทไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อใช้งานได้ตามปกติ แต่คราวนี้เนี่ย Pajero มันจะไม่เหมือนกับตัวรถเจ็ดที่นั่งขับสี่ทั่วไป ซึ่งมันจะมีดิฟล็อกนะฮะไฟฟ้าติดตั้งมาให้กับตัวระบบขับสี่แบบนี้ด้วยนะครับ เครื่องเนี่ยเดิมๆเลย เพราะนั้นอย่างตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการดูสองจุดเป็นหลัก อันบวกให้อีกจุดหนึ่งก็แล้วกันนะครับกรองอากาศนี่เราต้องมีการถอดออกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพอเวลาเราล้างทำความสะอาดน้ำมันจะได้ไม่เข้าตรงนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ต้องมีการเปลี่ยนลูกใหม่ เพราะว่าถ้าเกิดอย่างเรานับเนี่ย สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง เท่ากับว่าอายุตัวรถสี่ปี สี่ปีตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเราเน้นในเรื่องตัวความชัวร์มากที่สุด เราก็ต้องมีการเปลี่ยนใหม่ไปเลย อันนี้ถือว่ามันจะเป็นเรื่องที่มันจบมากกว่านะครับ คานหน้าเดิม คานล่างเดิม แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมนะครับ น็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี สติกเกอร์มอกอยู่ฝั่งทางด้าน ขวามือตรงฝากระโปรงด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็เทอร์โบ wastegate ทุกอย่างก็คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดจริงๆเนี่ยมันดูลึกกว่านี้ถามว่าดูได้ไหมดูได้นะครับพอมาถ้าถ้าเกิดอย่างเป็น เครื่องยนต์ดีเซลแบบนี้เราก็ดูตัวกำลังอัดอย่างเลยทีเดียวจริงๆเนี่ย สำหรับคนที่เขาอาจจะดูหลายๆคลิปประกอบรวมๆกันเนี่ยหรือว่าคนที่เขาไม่ได้รู้รายละเอียดหรือไม่มั่นใจในการเลือกรถยนต์ใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้เราได้เช็คนะครับตรวจสอบโดยเบื้องต้นแบบอย่างเบสิกนะฮะที่ทั่วไปหรือว่าจะเป็นร้านที่เขาซ่อมทำกันอย่างแบบนี้เราสามารถทำได้ถึงเราจะไม่มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันสมบูรณ์หรือว่าครบถ้วนชัดเจนหรือว่าสาระความรู้รายละเอียดต่างๆมาประกอบลงรวมในการดูตรงนั้นคือเราไม่เป็นจริงๆก็สามารถดูแบบอย่างที่อันบอกแบบนี้โดยแบบคร่าวๆได้แต่ถ้าเกิดเราเน้นเลยว่าเฮ้ยเครื่องมันมีปัญหาอะไรอย่างแบบนี้หรือเปล่าเราดูตัวเดียวครับกำลังอัด เราดูแค่ตัวกำลังอัดแค่นั้นจบเลยเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดกันแบบตามตรงกำลังอัดเสียหรือเครื่องหลวมเนี่ยมันจะเกิดจากภายในตัวเครื่องยนต์เท่านั้นรายละเอียดรอบนอกทุกอย่างอะไรพวกนี้มันไม่สามารถทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์เสียได้นะครับแต่ถ้าเกิดถามลึกลงไปมากกว่านั้นว่ากำลังอัดเสียสาเหตุเกิดมาจากอะไรส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเก็นฝาสูบแตกประเก็นฝาสูบร้าวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอย่างเป็นหม้อน้ำเนี่ยเราจะดูว่าฝากงฝาโก่งอะไรพวกนี้ไหมก็เปิดฝาดูได้เลยถ้าเกิดฝามันโก่งเนี่ยมันจะมีฟองอากาศขึ้นมาอยู่ตรงตัวฝาเปิดหม้อน้ำเนี่ยเยอะกว่าปกติซึ่งถ้าเกิดอย่างเอาที่ดีไม่ควรที่จะมีฟองอากาศเยอะนะครับอันนี้คือมันจะสังเกตเห็นง่ายแบบง่ายๆเลยตรงนี้ส่วนใหญ่หลายคนก็อาจจะมีการบอกหลายคนก็อาจจะไม่มีการบอกแต่ถ้าเกิดอย่างเป็นของอันแบบนี้อันบอกหมดนะครับคืออย่างตัวรถพวกนี้เนี่ยอันบอกแล้วว่าเราต้องนึกถึงในมุมที่เราเป็นผู้ซื้อบ้างและเราต้องการความมั่นใจในการซื้อรถในราคาหลักเกือบล้านอย่างแบบนี้มันก็ต้องมีรายละเอียดมันก็ต้องมีความชัดเจนและมันก็ต้องมีความซื่อตรงซึ่งถ้าเกิดอย่างปาเจโร่คันนี้ไม่ได้เน้นอะไรเยอะมากครับเน้นให้จองแค่ร้อยเดียวแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะฮะคราวนี้เนี่ยเรามาดูตัวด้านข้างกันบ้างนะครับล้อเนี่ยมีการเปลี่ยนสีใหม่นะ ของเดิมมันจะเป็นตัวสีบรอนซ์หรือว่าเป็นตัวสีเงินอันนี้ก็ทำเป็นตัวสีเทาดำนะครับแล้วก็ยางเปลี่ยนเป็นซูเมกอันนี้ก็คือเราทำทั้งหมดสี่เส้นสี่วงนะฮะส่วนจานหน้าเนี่ยมันมีสนิมนิดนึงนะครับตรงนี้เดี๋ยวจะมีการเจียให้ใหม่นะฮะก็คือจะเป็นการเจียเอาตัวสนิมออกแล้วก็ผ้าบงผ้าเบรกตรงนี้มีการดูแล้วเหลืออย่างเดียวก็คือตัวจานนี่แหละเพราะว่าอย่างปัจจุบันเนี่ยในช่วงฤดูกาลเนี่ยฝนมันตกบ่อยพวกนี้คือมันอาจจะมีได้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเหมือนกับตัวภายใน ห้องเครื่องเนี่ยนะครับบางคนอาจจะดูว่าอุ้ยทำไมมันเหลืองอย่างนี้นะครับอุ้ยทำไมมันถึงเป็นคราบอะไรอย่างพวกนี้คือเราต้องเข้าใจว่าความร้อนกับเหล็กนะครับมันอาจจะมีการเสียดสีแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีการเก็บสะสมความร้อนอันนี้มันก็จะมีความร้อนเหมือนกันพอเวลาเราเบรกถูกต้องใช่ไหมฮะเพราะนั้นมันเป็นอย่างแบบนี้เนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องที่แบบเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเราควรที่อาจจะมา fix ว่าถ้าเกิดรถเป็นแบบนี้ปุ๊บเท่ากับว่ารถไม่น่าซื้อเลยแบบนี้คือไม่ใช่นะครับไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างกล้องมองรอบคันมีให้นะครับแล้วก็บันไดข้างพวกนี้ก็คือจะเป็นของเดิมทั้งหมดฟิล์มเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวบังลมหน้าตัวนี้จะเป็นเบอร์หกสิบนะครับแต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวด้านข้างจะเป็นเบอร์อ่าเจ็ดสิบนะฮะคือมันจะหนากว่านี้นิดนึงหรือไม่งั้นเนี่ยถ้าเกิดอย่างสมมุติว่ารถมีการจัดไฟแนนซ์มีการอนุมัติไปแล้วแต่ถ้าเกิดอยากได้เป็นตัวฟิล์มเบอร์อื่นก็เดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกทีนึงแต่แนะนำว่าในช่วงตอนที่เรากำลังจะจองเนี่ยเราลงไปในใบจองได้เลยตรงนี้แดนจัดการให้เพราะว่าวันที่รถกำลังจะรอส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านั้นทุกอย่างต้องเป็นตามสเปคที่คุณลูกค้าได้มีการกำหนดเพราะว่าของพวกนี้คือเราสามารถทำได้นะครับแล้วก็มือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมซ้ายขวาก็จะมีเป็นตัวปุ่ม Smart Entry นะฮะคิ้วกันศาสตร์มีนะครับคราวนี้เนี่ยจะให้ดูตัวด้านในดันขออนุญาตไปอยู่ทางด้านฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าจะให้ดูว่าตัวนี้มีออปชั่นอะไรติดกับตัวรถมาบ้างอันนี้คือจุดสำคัญครับ เพราะว่าอย่างภายในเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่สองตัวถ้าเกิดตัวที่มัน change เนี่ยก็คือจะเป็นตัวนี้ อันสังเกตจากอะไรถ้าเกิดถามว่าอันสังเกตจากอะไรอันสังเกตจากตัวระบบ Nano Zone นะครับคือถ้าเกิดอย่าง All New ตัวนี้ Nano Zone มันยังไม่ได้มีการฝังไปในระบบปรับอากาศแบบปกติเหมือนกับตัวใหม่นะครับซึ่งมันเป็นตัวออปชั่นที่มันมีการใส่เพิ่มอยู่ข้างตัว By Sport นะฮะหรือว่า บี เอส เอ็ม นะครับ Nano Zone ถ้าเกิดเราดูภายในปุ๊บมี Nano Zone แบบนี้แสดงว่าเป็นตัว change แต่ถ้าเกิดเป็นหน้า All New แต่ยังไม่มี Nano Zone ตัวนั้นคือยังไม่ change อันนี้อาจจะดูแบบนี้เลยนะครับแต่อาจจะมีจุดอื่นบ้างเล็กๆน้อยๆเพราะว่าตัวหน้าเนี่ยคือมันเหมือนกันแต่ถ้าเกิดอย่างภายในเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับส่วน navi มีมาให้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้ Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาเลยส่วนเกียร์เหมือนเดิมนะครับก็ค่อนข้างที่จะเด่นมากสำหรับในตัวตรงจุดนี้จะเป็นออโต้แบบแปด speed นะฮะแต่ว่านะครับทางที่ดีเนี่ยปาเจโร่นะไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือว่าตัวใหม่ถ้าเกิดมันมีการปรับเปลี่ยนจากปกติเนี่ยมันดันมาฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวโหมด shift up shift down ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมี paddle shift มาให้แล้ว มันเข้ามาเป็นตัว D แล้วก็เพิ่มมาเป็นตัว M แล้วก็มาเล่น Paddle Shift ตรงพวงมาลัยมันจะง่ายกว่า และมันก็จะสนุกกว่า ถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ยบางทีมันอาจจะสับสน เดี๋ยวก็ต้องมาขึ้นนี่ เดี๋ยวก็ต้องมา Paddle Shift อะไรอย่างแบบนี้อีกนะครับ แต่จะมีทั้งคนที่ชอบและคนที่ไม่ชอบ ไอ้ตัวเนี้ยคือมันเป็นเรื่องเล็กน้อยนะฮะ แต่ที่สำคัญก็คือมันมี shift up shift down แบบนี้มาให้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็ตัวระบบขับสี่ฮะ ก็จะปรับได้อ่าสามระดับก่อนใน step แรก สี่ H สี่ เอช แอล ซี แล้วก็ สี่ แอล แอล ซี สี่ แอล แอล ซี เนี่ยมันมีเพื่อให้เราสามารถได้เล่นโหมดเพิ่มเติม จะมีเป็นอะไรมั่งครับ มีเป็น Snow มี General แล้วก็มีเป็นตัว Sand เดี๋ยวนี้จะเข้าไว้ให้ดู ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนจากขับสองไปเป็นขับสี่เนี่ยเปลี่ยนได้เลยโดยความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะเหมือนกับตัวรถกระบะ ซึ่งพอเวลาเราเปลี่ยนจากขับสองไปเป็นขับสี่ปุ๊บ มันจะดังตึกทีหนึ่งนะฮะ แต่พอเวลาที่เราจะเปลี่ยนเนี่ย อันนี้เข้าเกียร์เกียร์ว่างไว้ดีกว่า อันนี้เข้าเกียร์ว่างไว้ดีกว่านะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ เมื่อกี้คือเป็นตัวเสียงเซนเซอร์นะครับ เซนเซอร์ก็จะมีทั้งหมดเนี่ยรอบคันนะครับ คราวนี้ก็จะมาเป็น สี่ แอล อ่า นี่อย่างแบบนี้ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวโหมดเล่นได้แล้ว ก็คืออย่างที่ผมบอกว่าจะมี General นะครับ มันปรับตรงไหน มันปรับตรงนี้นะครับ นี่มันปรับตรงนี้เลย อ่า นี่ ตัวนี้คือจะเป็นตัวโหมดปรับ เมื่อกี้ที่อัน อ่า เข้าเป็นตัว สี่ สี่ High นะฮะ ก็จะขึ้นมาเป็น General ก่อน แล้วก็จะมาเป็น Sand มาเป็น Snow นะครับ อ่า ประมาณนี้ สาม สามอย่างด้วยกัน ส่วนถ้าเกิดอย่างแบบเนี้ย มันต้องกดลงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างเอาจริงๆก็คือจะเป็นตัว อ่า สี่ High สี่ Low แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่พอเวลาเราเข้ามาเป็นตัว สี่ แอล แอล ซี เนี่ย ไอเซนเซอร์การระยะการชนด้านหน้าคือมันจะตัดเลย มันจะปิด off ทันที แล้วก็ตัว traction control ก็จะปิด off ทันทีนะครับ อันนี้อันเข้ามาไว้ในตำแหน่งของตัวโหมดเดิม ใช้งานได้ตามปกตินะครับ แต่อีกจุดหนึ่งตรงนี้คือสำคัญมาก รถรุ่นอื่นไม่มี นั่นคือ diff lock Diff lock นี่มันใช้งานได้จริงนะฮะ diff lock นี่ถามว่ามันคืออะไร มันก็เป็นการ diff lock นะครับ อันนี้มันก็คือตรงตัวอยู่นะ diff lock ก็คือจะเป็นการล็อกตาย มันจะตายตัวเลยล้อทั้งสี่ล้อเนี่ย มันจะให้ในช่วงของอัตราทดในความเร็วที่มันเท่ากันทั้งหมดทั้งสี่ล้อคือล็อกตายเลย พอเวลาที่อาจจะไปติดหลุมติดบอนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบในแนว adventure มีครอบครัวนั่งไปด้วย พวกแบบอย่างกาญจนบุรี หรือว่าจะเป็นพวกแบบอย่างแถบฉะเชิงเทราอะไรอย่างพวกนี้ หรือว่าพวกนู้นเลยวังน้ำคงวังน้ำเขียวอะไรพวกนี้ขึ้นทางเขาอะไรพวกนี้ตัวเนี้ยสบายเลยนะ ขับสนุกมาก เบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองรอบคันเนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะดูเนี่ยเราจำเป็นต้องเข้าเกียร์ถอยอย่างเดียวใช่หรือไม่ ไม่ใช่นะฮะ มันจะมีตัวปุ่มกด นะครับ ตรงพวงมาลัยมันก็จะเป็นแบบ multifunction ให้ อันนี้จะเป็นแบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่งมันสามารถกะระยะเส้นลายจากตัวรถคันหน้าได้ สาม ระดับนะครับ นี่แบบนี้เลยนะฮะ ไม่มัวนะครับ เห็นชัดเจน ถ้าเกิดเราจะไม่ใช้ก็กดตรงนี้คืนมาแค่นั้นเอง อ่า นี่ง่ายๆนะครับ เพราะว่ามันมีตัวเซ็นเซอร์ แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ อันนี้ก็คือจะเป็นส่วนของด้านในนะฮะ เดี๋ยวจะเปิดไฟไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ดูไฟท้ายด้วยนะครับ โอเค พื้นที่ด้านในกว้างขวางนั่งได้สบายนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวเจ็ดที่นั่ง เบาะตอนสองก็จะเป็นใน step เดียวกันกับตัวรถรุ่นอื่น ซึ่งมันจะพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ แล้วก็จะมาเป็นแถวที่สามก็จะเป็นแบบ ห้าสิบต่อห้าสิบ อันนี้เป็นดรัมอ่าไม่ใช่นะครับ เป็นดิสเบรกสี่ล้อแล้ว ถ้าเกิดอย่างบางรุ่นปีประมาณเนี้ยก็ยังเป็นหน้าดริฟหลังดัมก็ยังมีอยู่นะครับ เรายังเคยเจอเลย ไม่ใช่เรายังเคยเจอดิ เรายังเคยขายเลยนะฮะ อย่างบางตัวนะครับ ซึ่งถ้าเกิดนับกันตามตรงเนี่ย มันจะเป็นอีกตัวที่มีฟังก์ชันในการใช้งานที่เยอะที่สุดแล้วนะครับ มันเคยบอกอยู่ตลอดว่าถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าเรามีงบอยู่ประมาณสักเก้าแสนถึงล้านหนึ่งนะครับ เราจะซื้อตัวรถเจ็ดที่นั่งด้วยความคุ้มค่า อันแนะนำเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ แต่ในอีกมุมหนึ่งเขาก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ถ้าเกิดอย่าง Pajero เราซื้อไปเนี่ย พอเวลาเราขาย หรือว่าเราไป turn เนี่ย หรือว่าขายดาวเนี่ย มันจะได้ราคาที่ต่ำกว่ากำไรที่เราได้มีการตั้งไว้ ตรงนี้คือไม่จริงนะฮะ เราต้องเข้าใจบริบทของตัวรถพวกนี้ก่อนว่าเจ็ดที่นั่งเนี่ยนะครับ มันเป็นรถที่ราคาแข็ง ไม่ว่าจะเป็นตัวรถรุ่นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถึงมันจะอยู่ในอันดับที่อยู่ประมาณ สามสี่ นะครับ เป็น Pajero เป็น Everest แล้วก็ค่อยมาเป็น Mu X มาเป็น Fortuner อะไรอย่างแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อยมาเป็น Mu X อะไรอย่างแบบนี้ แต่ตัวนี้ก็ราคาเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องตัวการขาดทุนขาดทุนอะไรเยอะ ออปชั่นเนี่ยโคตรเยอะเลยนะฮะ แล้วก็อย่างตัวนี้อีกจุดหนึ่งถ้าเกิดยังเป็นตัวหน้านี้อยู่เซ็นเซอร์จะมีด้วยกันเนี่ยหกจุดนะฮะ มุมซ้ายมุมขวาเนี่ยก็คือจะมีสองตัว แล้วก็จะมีตรงกลางเนี่ยอีกสองตัว แต่ตัวเนี้ยสิ่งที่มันยังไม่มีให้ก็คือฝาท้ายไฟฟ้า เพราะว่าถ้าเกิดตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้า ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแมนนวลธรรมดานะครับ อ๋อ อีกจุดหนึ่ง ยางอะไหล่สำรอง ถ้าเกิดอย่างตัวเนี่ยจะมีเป็นยางอะไหล่สำรองอยู่ แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวใหม่หรือว่าตัวปัจจุบันจะเป็นที่ปะยางฉุกเฉิน อ่า นะครับ อันลืมนึกบอกไปเลย อันนี้ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้ก็เราก็สังเกตอย่างแบบประมาณนี้ได้นะครับ แต่จอกงจอกลางอะไรพวกนี้ก็ยังเหมือนเดิม ถึงเป็นตัวปัจจุบันก็ยังมีเป็นจอกลางติดตั้งมาให้ใส่กับตัวรถ อันนี้มันจะเป็นขาวมุกนะครับ พอเวลาโดนแสงเนี่ยคือมันจะเห็นเป็นตัวประกายมุกเลยชัดเจนนะฮะ ไฟท้ายก็ แอล อี ดี ตัวนี้เครื่องหมายคำถามนะครับ question mark รอบคันนะฮะสวยนะครับรถมันเดิม การใช้งานก็น้อยด้วย ตัวนี้ไม่อยู่มาแสนต้นๆนะครับไม่เยอะนะเดี๋ยวรายละเอียดแบบเล็กๆน้อยๆอันก็จะมีการเก็บให้เพิ่มเติมเพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกบ่อยนะฮะอันก็จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอย่างในบริบทแรกเนี่ยอันต้องการอะไรรู้ไหมฮะอันต้องการให้คุณลูกค้าที่ดูออนไลน์มาหรือว่าจองออนไลน์มาพอเวลาวันที่มารับรถจริงๆเนี่ยอันอยากจะให้เห็นตัวรถแล้วรู้สึกมันเกิดความประทับใจแบบที่เราไม่เคยนึกถึงหรือว่าไม่เคยนึกคิดถึงขนาดนี้แต่อย่างตัวจานเบรกอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่มันขึ้นเป็นตัวสนิมอ่ะจริงๆอ่ะไม่จำเป็นต้องพูดก็ได้นะครับเราจะพูดข้ามตรงนั้นไปเลยก็ได้แต่ตรงนี้ในเรื่องที่เราบอกก็คือเรามั่นใจและก็เราซื่อตรงจริงๆต่อผู้ซื้อรถไม่ว่าคุณจะซื้อรถในราคาไหนไม่ว่าคุณจะเป็นอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตแต่ถ้าเกิดครอบครัวมันถึงเวลาที่ต้องการความสะดวกสบายในการเดินทางแล้ว Pajero คันนี้แนะนำครับว่าสามเดือนสุดท้ายก่อนสิ้นปีเป็นตัวรถอีกรุ่นที่กล้าการันตีเลยและกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าน่าใช้จริงๆนะฮะราคาตั้งขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทถือว่าเป็นตัวราคาที่ถูกมากนะครับเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยรถอายุสี่ปีนะครับไมล์อยู่แสนหนึ่งได้เป็น สองจุดสี่ ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างที่ไหนได้มีการบอกในช่วงท้ายเห็นไหมฮะเรามีงบอยู่ประมาณ เก้าแสนถึงล้านหนึ่งเนี่ยเราเล่นตัวนี้ไปเลยครั้งเดียวเนี่ยจบนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างใจเราชอบเป็นตัวแบรนด์หลักมากกว่าก็เอาตัวนี้มามองเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ต้องการรถในราคาไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะฮะเพราะนั้นนะครับออกรถการในเดือนนี้รับไปเลยครับฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งจองแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับฟรีน้ำมันเต็มถังขับฟรีสูงสุดอีกสามเดือนนะครับและก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศดอกเบี้ยเริ่มต้นครับ สองจุดเก้าเก้า ไม่ว่าคุณจะมีเครดิตไม่มีเครดิตถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้เลยที่ add ไลน์อย่าลืมว่ามี at นำหน้าหรือเป็นเบอร์โทรศัพท์สายตรงนะฮะ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ โทรมามีรถใช้งานก่อนสิ้นปีนี้หรือในเดือนนี้ได้เลยทันทีนะครับก็ถือว่าเป็นตัวรถอีกคันที่เข้าใหม่ที่หันอยากจะให้ทุกท่านได้รับชมและก็ได้เห็นถึงความน่าใช้ศักยภาพของตัวรถมันไม่ได้มีแค่ที่เราได้พูดไปในคลิปนี้เดี๋ยวถ้าเกิดอย่างในคลิปหน้าได้มีโอกาสเอาตัวนี้ไปทดลองขับและเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ